อยากปักป้ายแฟนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีคนอกหัก หากมีสาวใด โอ้ยไม่ต้องแล้วเหนื่อยว่ะขึ้นขึ้นลงลงบ้าเมื่อกี้เนี่ยโอ้แก่แล้วบ้านนี้มีคนอกหักแต่วันนี้จะไม่อกหักเพราะแม่มีอะไรให้กินนี่นี่วันนี้แม่มาในเมนูนี้เขาบอกว่า ถั่วงอก แม่กินวันละเข่งนี่เห็นไหมแม่ยังสวยอยู่เลยเนี่ยเมนูถั่วงอกผัดเต้าหู้หมูสับแม่มีเคล็ดลับดีๆมาฝากว่าผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ใส่หมูสับมันไปด้วยกันได้อย่างดีมากเลยโดยที่เต้าหู้มันจะไม่เละเลยแม่มีวิธีเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับดีๆจากแม่นะแต่ตอนนี้เรามารู้จักวัตถุดิบกันก่อนว่าแม่ใส่อะไรบ้างวัตถุดิบหลักก็คือถั่วงอกเต้าหู้หมูสับอันนี้วัตถุดิบที่ต้องมีต้นหอมพริกเหลืองกระเทียมอันนี้คือส่วนผสมอันนี้คือเครื่องปรุงเต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำมันหอยน้ำมันพืชพริกไทยป่นได้รู้จักวัตถุดิบกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีหั่นหั่นยังไงอ่ะไอ้เต้าหู้หั่นยังไงถั่วงอกหั่นยังไงเอ้ยถั่วงอกหั่นยังไง
Okay.
<laughs> ไม่แต่หั่นถั่วงอกต้นหอมหั่นยังไงทุกอย่างเนี่ยทำยังไงให้มันเป็นผัดแล้วให้มันเป็นแบบมันกลมกล่อมมันเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวมาดูเลยเริ่มจากเต้าหู้เลยนะนี่เต้าหู้หนูเต้าหู้ไข่นะลูกนี่ หนูก็ผ่าครึ่งหลอดอย่างนี้เลยหนูจะไปบีบนะโอ้ยน้ำกระฉูดปุ๊บปั๊ด นี่เดี๋ยวเราจะจัดการยังไงกับเต้าหู้ที่ผัดแล้วไม่เละ อีกลักษณะหนึ่งของเต้าหู้ถ้าเกิดหนูชอบกินเต้าหู้ขาวเต้าหู้แข็งเต้าหู้มีหลายแบบหนูก็เลือกเอาเลยแต่วิธีทำทุกอย่างเหมือนกันส่วนเรื่องเต้าหู้เนี่ยหนูอาจจะใช้เต้าหู้ไข่เต้าหู้ถั่วอะไรก็แล้วแต่หนูนะเป็นเต้าหู้แผ่นก็ได้แผ่นขาวๆอะถ้าเป็นเต้าหู้หลอดหนูก็หั่นเหมือนที่แม่หั่นนี่เลยหั่นอย่างนี้นะ
Okay.
วิธีทำมันเหมือนกันบังเอิญแม่ชอบกินเต้าหู้ไข่ แม่ก็เลยทำเต้าหู้ไข่ให้หนูดู หั่นเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยต้นหอมเอ๊ะแม่อยากรู้ทำไมเขาเรียกต้นหอมแม่แม่ดมหลายทีแล้วไม่เห็นหอมเลยเนาะ ต้นหอมเสร็จแล้ว พริกเหลือง คนชอบถามแม่ว่าแม่เวลาแม่ทำอะไรดูมันเหมือนง่ายไปหมดเลยหนูหัดทำบ่อยๆแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันง่ายทำครั้งแรกมันก็อย่างนี้แล้วมันจะเคอะเคอะเขินเขินหั่นเหินหั่นไม่ค่อยจะถูกพอหั่นไปบ่อยๆเราก็จะชิน หั่นสามหั่นเสร็จแล้วถั่วงอกคงไม่ต้องหั่นเนอะเขย่าเขย่าเขย่าให้เนี่ยให้หมวกมันหลุดไปอ่ะหนูทำอย่างเงี้ยหนูก็หยิบถั่วงอกมาอย่างนี้นะลูกเนี่ยหนูก็ทำอย่างเงี้ยทำมือกระยอมกระยอมอย่างนี้นะอย่างนี้หมวกมันก็คือตัวเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ถั่วงอกยังใส่หมวกอยู่ถ้าไม่เพราะว่าเราจะผัดเราไม่ต้องการให้มันใส่หมวกเพราะว่ามันไม่ร้อนหนูใช้ถั่วงอกแห้งนะลูกถั่วงอกมีสองแบบถั่วงอกน้ำกับถั่วงอกแห้งถั่วงอกแห้งคือลักษณะแบบนี้เขายังไม่เอาไปแช่น้ำถ้าถั่วงอกน้ำเนี่ยมันจะอมน้ำเวลาผัดแล้วเนี่ยพอเราผัดเสร็จปุ๊บน้ำจะเจิ่งนองหมดเลยเพราะฉะนั้นหนูต้องใช้ถั่วงอกแห้งไปบอกแม่ค้าขอซื้อถั่วงอกแห้งถั่วงอกน้ำเขาเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกแห้งเขาเอาไว้ผัดไว้ผัดมีผัดอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับผัดเขาใช้ถั่วงอกแห้งแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันต้องเป็นน้ำน้ำเขาก็ใช้ถั่วงอกน้ำส่วนผสมกับวัตถุดิบหลักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูเทคนิคการผัดว่าแม่ผัด
Okay.
เต้าหู้กับถั่วงอกใส่หมูสับของแม่เนี่ยทำยังไงไม่ให้มันเละแล้วน้ำไม่เจิ่งนองไปดูกันเลยจ้าหากมีสาวใด คนไหนเต็มใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวง โอ้ยเมื่อคืนนี้แม่ฝันว่าแม่ได้ไปประกวดร้องเพลงรายการไมค์ทองคำมาร้องได้สามคำป่าโน้ตเรียกลูก
เรียกไปให้รางวัล
เปล่าเรียกไปเก็บรองเท้าเมื่อกี้ฟังไม่ถึงโอ้ยนึกว่าจะได้รางวัลที่ไหนได้ตกใจตื่นเลยแล้วก็ตกใจตื่นไม่ได้เรื่องแล้วอย่างแม่นี่ต้องร้องครกทองคำแล้วเออมีรายการไหนบ้างไหมเนี่ย รายการครกทองคำนะโอ้ยใจร้ายนะไม่ยอมช่วยเลื่อนเนี่ย ผัดถั่วงอกของแม่เนี่ยตอนแรกเลยหนูใช้ไฟกลางก่อนนะลูกแม่จะทำอะไรเป็นอันดับแรกหนูอาจจะคาดไม่ถึงว่าแม่มันต้องทำอย่างนี้เลยเหรอแต่ถ้าหนูทำตามนี้นะหนูจะได้ผัดถั่วงอกเต้าหู้ที่ไม่เละอ่ะเดี๋ยวมาดูกันจ้าใส่น้ำมันพืชลงไปเลยจ้า ใส่เยอะขนาดนี้เลยนะโอ้โหแม่ มัน เลี่ยนนะเลี่ยนนะใส่ขนาดนี้แม่มีเคล็ดลับหนูดูตรงนี้นะลูกแม่จะมาบอกหนูว่าเต้าหู้ของหนูจะอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้อะไรเต้าหู้ขาวเต้าหู้ไข่เต้าหู้ถั่วหรือเต้าหู้อะไรก็แล้วแต่ถ้าหนูทำเหมือนที่แม่ทำเนี่ยรับรองผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้หมูสับของหนูเนี่ยอร่อยเวอร์เบอร์ตองแน่นอนจากนั้นนี่เต้าหู้ที่เราหั่นเมื่อกี้หนูนี่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปหนูไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะให้มันอยู่ในน้ำมันนี่แหละลูก
Okay.
หนูใส่ไปสักระยะหนึ่งแล้วหนูก็กระดกกลับมันอย่างนี้นะลูกอย่าไปคนนะเดี๋ยวมันเละหนูก็กระดกกลับมันอย่างนี้เขี่ยๆมันนะลูกเนี่ยเอาแค่นี้พอนี่เห็นไหมนี่ อ่าทอดอันนี้เสร็จแล้วนี่หนูก็ไปเอาน้ำมันออก หนูก็พักเต้าหู้ไว้นะลูกว้าวโอ้โหแม่ <laughs> ไอ้นี่มันหมุนลูกมันถูกราคาเนาะแม่ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะลูกไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่นี้พอประมาณ จากนั้นใส่กระเทียม อันนี้เปิดไฟกลางอยู่นะลูกเราใส่ถั่วงอกแล้วค่อยเปิดไฟแรง
Okay.
ผัดกระเทียมให้หอม อันนี้กินกับข้าวต้มก็อร่อยกินข้าวสวยก็อร่อยนี่ ใส่หมูลงไป ก็ผัดหมูเลย สังเกตไหมแม่ไม่มีน้ำซุปหนูใส่นี่เลย ซีอิ๊วขาวจ้า เมนูนี้จะไม่ใส่น้ำปลานะลูกเพราะว่ามันจะได้ความเค็มจาก เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาวมันเป็นเมนูเบาๆรสเบาๆบางๆหนูใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดกับหมูตอนนี้นะ
Okay.
ผัดหมูให้ได้รสชาติก่อน น้ำมันหอย น้ำตาลทราย หนูคิดว่าหมูมันสุกแล้วหนูก็ใส่นี่ จากนั้นหนูปิดฝานะลูก
Okay.
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำถั่วงอกมันจะออกเองหนูต้องปิดฝาอย่างนี้นะถั่วงอกมันจะสุกเสมอกันแล้วมันจะไม่เหม็นเขียวขยาวเป็นคนจีนก็จะฟบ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 อย่างเงี้ย ก็ปิด อย่างนี้นะลูกแป๊บเดียวเหงื่อมันจะออกไม่ใช่เราเหงื่อแม่นี่นะร้อนให้เพ่งเลยวันนี้ โวบนี่ สุกแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เสร็จแล้วจ้าหนูจะสังเกตไหมว่าแม่ไม่ต้องใช้น้ำซุปเดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำถั่วงอกมันจะแตกออกมาเองถั่วงอกข้างในมันมีน้ำใช่ไหมพอมันโดนความร้อนแล้วน้ำถั่วงอกมันจะออกมันน้ำมันไม่เจิ่งนองหนูกินแต่ข้าวต้มนะโอ้โหสุดยอดเมนูนี้บอกเลย ว้าว เรียบร้อยแล้วผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับของแม่ นี่สีสันน่ากินมากแม่ผัดเมื่อกี้แม่ไม่ใส่น้ำซุปเลยแม่บอกแล้วเดี๋ยวสักครู่น้ำมันจะออกมาเองนี่หนูดูนี่น้ำมาแล้ว อ่ะเห็นไหมนี่น้ำมาแล้ว น้ำเหนือไหลมาแล้วนี่น้ำขลุกขลิกอย่างเงี้ยกำลังดีไม่ว่าหนูจะกินกับข้าวสวยหรือข้าวต้มหรือจะกินเปล่าๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแม่อยากกินแย่แล้วมันมันหอมมากเลยก่อนกินนี่ พริกไทยจ้าหนูก็โรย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  ลงมาในน้ำแม่หมด <laughs> เปล่าโอ้ลมบ้านแม่มันแรงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกินผัดถั่วงอกก็ไปกินน้ำนี้พริกไทยอยู่ในนี้พอดีกัน แม่แม่กินได้หมดเนาะโอ้ยเนาะแม่จะกินแล้วนะ แม่ตักแล้ว ขอหนึ่งคำขอหนึ่งคำนี่เต้าหู้ หมูเต้าเจี้ยวต้นหอมหมูมาครบขบวนความ งอกมันยาวลูก อร่อยอ่ะ น้ำพริกไทยแม่ชื่นใจจริงๆเลยเรียบร้อยแล้วแม่บอกรสชาติก่อนเลยนะอยากบอกขอบอกเลยว่าอยากบอกสัมผัสแรกที่เข้าปากปุ๊บกลิ่นเต้าเจี้ยวมาเลยพอเราเคี้ยวลงไปปุ๊บความนุ่มของเต้าหู้อ่ะมันไม่เละมันกรอบข้างนอกนิดนึงจากที่เราทอดแล้วมันก็ลงไปนุ่มถั่วงอกสุกกำลังดีหมูมันมีรสชาติมันมีเค็มมีหวานแล้วก็ได้ความเผ็ดนิดนึงของพริกเหลือง
Okay.
ต้นหอมลงไปอีกโอ้โหอร่อยอ่ะบอกเลยว่าอร่อยอร่อยจริงๆนะแม่ไม่ได้มาอวยตัวเองแต่แม่อยากบอกให้หนูทำอย่างเงี้ยลองดูลองดูเหมือนที่แม่ทำอันนี้เลยสูตรนี้เลยหนูไปลองทำดูสูตรนี้เลยเคล็ดลับต่างๆที่แม่ให้มาหนูจะบอกเลยอร่อยมากแม่อย่าลืมนะได้เคล็ดลับดีๆได้ทิปดีๆจากแม่ไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะนี่เอาไปแล้วนะช่องกับข้าวกับตาไปแล้วนะช่องกับข้าวกับตา bye bye แม่กำลังจะไปกินกับข้าวต้ม หากมีสาวใด คนไหนเต็มใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวง